คือเกมเนี่ยผมต้องบอกว่าผมเติมไปหลักล้านนะครับทุกคนก็รู้ดีนะครับแล้วดูคลิปวิดีโอของผมเป็นประจำมีคนติดต่อเข้ามาเยอะนะครับที่จะมาสานต่อตำนานอาละวาด สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่แนวนักรัไรและวันนี้คุณอยู่ในเกม ROX ใครยังไม่คอแห้งโง่ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องลับๆเป็น อี พี พิเศษดราม่าพร้อมกับเรื่องลับๆในเกม ROX เรื่องลับๆที่คุณยังไม่รู้นะครับผมโอเคอะที่เช่นปรับ skill แบบลับๆอ่า อะที่เช่นของมาในตลาดแบบลับๆอ่า อาทิเช่นเหรียญสุ่มการ์ดบอสจาก หนึ่งพันแปดร้อย กลายเป็น สามพัน ได้ยังไงอ่า แบบลับๆแต่วันนี้ครับเดี๋ยวเรามาคุยดราม่ากันนิดหนึ่งไม่ใช่ดราม่าหรอกครับเป็นเรื่องที่ทุกๆคนรู้สึกว่าที่ผมรู้สึกว่าผมต้องออกมาพูดนิดนึงนะครับเพราะว่าพี่ๆหลายๆคนเนี่ยไม่ต้องเครียดไม่มีเรื่องเครียดในนี้แค่มาเล่าให้ฟังแล้วมาคุยให้ฟังเฉยๆนะครับผมโอเคพี่ๆหลายๆคนพิมพ์คอมเมนต์กันมาเต็มเลยนะครับผมติดกันสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าคลิปวิดีโอบอกว่าเออเนี่ยพี่เลิกแล้วผมดูแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่มีแรงแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นเอออาละวาดเนี่ยมันหายไปแล้วหัวใจมันล่ำร้องแม้แต่ตัวพี่จะจากไปแต่คลิปพี่ก็ยังอยู่บ้างเออเนี่ยพี่ครับผมดูพี่ตลอดเลยแล้วตอนเนี้ยผมดูแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่สนุกเหมือนเก่านี่ครับผมเออเหมือนกันเลยว่าฉันก็ดูฉันก็รู้สึกว่าคือแบบเขาเลิกไปแล้วเหมือนเราดูย้อนหลังแล้วมันมันจะ จะแตกจะตายขึ้นมาอ่ะกูจะเล่าให้ฟังก่อนเลยแล้วกันนะครับผมคือเกมเนี่ยผมต้องบอกว่าผมเติมไปหลักล้านนะครับทุกๆคนก็รู้ดีนะครับแล้วดูคลิปวิดีโอของผมเป็นประจำก็ดูจาก อี พี ของกูอ่ะ อี พี ที่แปดสิบแล้วคลิปนึงใช้ทุนประมาณ หมื่นห้าพัน มึงให้กูเล่นสิบคลิปแม่งก็แสนห้าแล้วมึงลองคิดภาพดูว่าถ้ากูยังทำเศษตังหลังตู้เย็นไปอีกสักสองเดือนเนี่ยมึงว่าตู้เย็นกูจะเป็นยังไงกูได้ล้างตู้เย็นกันเพลินพอดีนะสิครับเออนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาตอบคำถามทุกๆคนนะครับผมอาต้องบอกทุกๆคนก่อนเลยนะครับว่าที่ผมไปขายดีจริงๆอะครับพื้นเพผมเองนะครับไม่เคยขายดีเกมมาก่อนอาทิเช่นเจ็ดบาทเคยเห็นผมประกาศขายไหมไม่เคย อาร์ โอ พี ซี ไม่เคย อาร์ โอ เอ็ม อาร์ โอ Mobile ไม่เคยไม่เคยขายดีเกมมาเลยผมไม่เคยขายมาเลยและ ไอ ดี เกม อาร์ เอ็กซ์ ก็เช่นกันผมก็ไม่เคยขายทำไมผมถึงพูดว่าผมไม่เคยขายผมเอาข้อมูลเนี่ยตัวละครทั้งหมดเนี่ยไปถามเขาเพื่อที่อยากจะรู้ราคากลางว่าอ๋อเฮ้ยถ้าผมอยากจะขายถ้าอยากจะฝากขายอ่ะตีราคาให้หน่อยได้ไหมแล้วผมก็หลับไปแล้วผมก็ตื่นมาเอาแล้วบอกไอ้ตีกูประกาศขายไปแล้วไอ้ แล้วทีนี้ผมว่าทำยังไงก็โอเคไม่เป็นไรนะครับก็ปล่อยเลยตามเลยไปก็โอเคครับถ้าจะขายมันแพงไปผมผมก็ปรับราคามาที่ สามแสนห้าหมื่น ก็พออะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับพอผมผมมานั่งคิดเนี่ยมีคนติดต่อเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่จะมาสานต่อตำนานอาละวาดแต่พี่ๆต่อผมซะแบบต่อซะแบบกูนั่งทำคลิปยังคุ้มกว่ามึงเข้าใจปะมึงต่อซะแบบเอ๊ะกูนั่งทำคลิปอีกสองเดือนดีกว่านะครับสรุปว่านะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมผม drop อุปกรณ์ชิ้นนี้มาด้วยไม่ผูกมัดทำไมผมถึง drop คือแล้วทำไมเลเวลผมยังเท่านี้คือผมเล่นอยู่ตลอดเวลานะครับไม่มีการเลิกไม่ต้องกังวลและคิดว่าจะดูคลิปไม่สนุกนะครับใน ROX ผมยังเล่นอยู่แน่นอนครับแต่จะเป็นสายฟรีเนาะก็อาจจะแบบไม่โถมเงินแล้วไม่เติมเพิ่มขนาดนั้นถ้า drop บอสมาเราทำอ่า drop ของมาเราทำกิวเราอารงเคเวเราดงอ่ากิจกรรมใหม่เราทำนะครับผมไม่ไม่ใช่แบบทำทุกกิจกรรมเพื่อโปรโมทเกมนะครับแต่ว่าอะไรเรามีข้อมูลดีๆเนี่ยเราก็จะนำเสนอออกมาเรื่อยๆอะที่เช่นวันนี้ไงล่ะครับไอ เอ๋ยไฉไลกว่าเดิมเดี๋ยวเจ็บคอผมขออนุญาตสักนิดนึงพูดนานๆเริ่มเจ็บคอผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยอิชิตันกรีนทีรสน้ำผึ้งมะนาว X วิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันผมจัดเลยแล้วกันนะครับผมขอหน่อยเถอะวะให้มันหายชุ่มคอจะได้มีแรงสำหรับการพูดต่อ อืม คุยได้ทั้งวันตัวนี้นะครับผมเป็นน้ำผึ้งมะนาว X วิตามินซีนะครับผมอร่อยสดชื่นชุ่มคอ มาตั้งรอไว้ก่อนตรงนี้สวยสวยงามงามเอาละครับหลังจากเติมพลังสดชื่นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่อง skill ตอนนี้ที่มีการปรับแบบลับๆอ่า Lightning นะครับจาก cooldown เจ็ดกลายเป็นเก้า damage ขึ้นมา หนึ่งพันอู้อย่างนี้ buff แน่นอน damage หนึ่งพัน แรงเวอร์นะครับผมโอ้ยแล้วขั้นห้านะครับหูยดู damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ซี ที คงที่หนึ่งวีด้วยโอ้บึ้ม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  ซี ที ตรงที่หนึ่งวีแปลว่าอะไรแปลว่าไม่ว่าคุณจะ up ขั้นหนึ่งจนถึงขั้นอะไรคุณมีระยะไล่หนึ่งวิเสมออย่างนี้คือ buff จริงๆหรืออ่ะเรามาคุยกันเกี่ยวกับ wizard นะครับอ่ะในมุมมองของผมนะครับสอง skill นี้ Ghost เนี่ยนาปาล์มเนี่ยหรือ skill damage Ghost เนี่ยเราเอาใช้ล่าบอสทุกประเภททุกขนาดทุกหน้าตานะครับเรายิงไปได้เลยเราสาดได้ยับยับทุกบอสทุกตัวละคร damage เท่ากันหมดลดน้อยบ้างนิดหน่อยตามไอ้พวกไม่มีธาตุนะครับมันจะมันพวกมันจะกัน Ghost อ่ะโอเคซึ่งต่อมาเรามาทำความเข้าใจกันก่อน Lightning Bolt เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยขั้นห้าใช้ฟาร์ม monster ไว พี วี พี ล่าบอสนะครับผมขั้นสิบใช้ล่าบอสอย่างเดียวแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนี้มัน buff damage และมี cooldown คงที่ซึ่งเมื่อก่อน cooldown คงที่เนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งวิเนี่ยหลังจากเราลดทั้งหมดแล้วเนี่ยก็วุ่นวายสุดๆแล้วครับผมวุ่นวายสุดๆและเหนื่อยสุดๆแล้วแต่ damage มันเบากว่านี้ถูกต้องไหมครับแต่ตอนนี้ damage แรงกว่านี้แล้วมันดียังไงก็คือมันดีตรงที่ว่ามันสามารถเอาไปใช้ล่าบอสได้เพราะ damage มัน boost ขึ้นแต่ cooldown หนึ่งวิเท่ากันอาทิเช่น Ghost Ghost ก็สิบเหมือนกันนะ cooldown ตันที่หนึ่งวิเหมือนกัน หนึ่งจุดสอง Ghost หนึ่งจุดสอง damage ก็ไล่ๆกันสำหรับตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ Ghost อะตกกระป๋องในการล่าบอสและ พี วี พี สายเนี้ยตายไปเลย เอาละครับผมและทีนี้นี่ครับ Lightning Bolt มันโดน nerf หรือโดน buff นะครับผมในส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่านะครับผมไม่ดีต่อตัว Wizard หมายความว่าอะไรนะครับ damage เราได้มาเยอะจริงๆเพราะว่าเราเพิ่มมันมัน buff damage มาให้แต่ในทางกลับกันเราติดค่าไล่เวลาเราติดค่าไล่เนี่ยคุณรู้เลยสิ่งที่คุณจะติดค่าไล่เนี่ยใช้จริงไม่ได้อะเหมือนมึงมีของดีแต่มึงใช้จริงไม่ได้เขาบอกใบนี้มึงมึงดีดีโคตรๆแต่ใช้ไม่ได้แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรวะกูถามแค่นี้หมายถึงว่าคุณไล่ในใน guild war ใน พี วี พี คุณไล่หนึ่งวิเนี่ยผมถามนะเหมือนคุณ stun ตัวเองทุกครั้งที่ไล่อะหนึ่งวิ หนึ่งวิ หนึ่งวิ หลอดวอร์ดมอร์ยังไล่ไวกว่ามึงเนี่ยหนึ่งวิไอ้เหี้ยกว่าจะตายแล้วว่ามึงจะทำ damage ออกไปพี่ก็ force แล้วก็หนึ่งวิสิครับแล้วเพื่อนๆมันคงจะนั่งดูมึง force อะเนาะมันก็คงจับมึงแล้วก็ฉีกแล้วก็แปะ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 ใส่มึงอะใช่ไหมหนึ่งวิ แบบเนี้ยถ้าถามถามสำหรับผมนะเนื่องในโอกาสเนี่ยโคตรทุเรศเลยครับการ buff cooldown หนึ่งวิเข้ามาแล้วในทางกลับกันนะครับผมถ้าเรามี cooldown หนึ่งวิเราลองไปฟาร์ม monster ที่เราเคยใช้ one shot ตายดูหันยิงแปะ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 ชาโลแปะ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 แต่มึงอะฟีดเอาตายไปแล้วบอลฟีดเออแล้วมึงจะเอาอย่างเงี้ยไปแย่งอนูบิสยังไงมึงเอาแบบเนี้ยไปแย่งกับตัว monster ขนาดใหญ่ยังไงไม้โยกเยกเงี้ยมึงไล่เงี้ยฟีดไอ้นู่นมันแผะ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 เออถามหน่อยเถอะแต่ถ้าห้าอย่างน้อยเราได้แตะแรดสามแสนอ่ะมึงยิงสองแสนโอเคคนละครึ่งนึกออกไหมทุกอย่างที่เป็นประเภทโบนะครับปรับหมดเราลองคิดง่ายๆว่าโซสไตล์อ่ะเป็นเหมือนโซสไตล์เมื่อก่อนอ่ะกว่าจะได้แตะไปแจม knight ที่เขายืนกันเป็นฝูงเขาดึงปล้วหมดปล้วหมดแป๊กแป๊กหมดแป๊กแป๊กหมดมึงเอาแต่ไล่หนึ่งวิชิบหายทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องไปใช้ skill หมู่ในการฟาร์มแล้วหมู่เราจะแจมใครได้ดีสุดพระ มึงลองคิดสภาพพระอะพระมันฟาร์มมันแสงพื้นไม่ไม่ไปยุ่งกับใครแล้วอะโคตรจะแบบไม่มีทางสู้อะแล้วแม่งไปตอมแข่งกับพระอาชีพแม่งก็แบบไม่มีคนเล่นอยู่แล้วอาชีพวิเนี่ยนับลายหัวได้เลยนะว่าใครเล่นบ้างแล้วไม่พอทำเท่าไหร่ก็ไม่เก่งไม่พอโดน nerf อีกเจริญพรเดโยมแต่ข้อดีในการ buff ครั้งนี้คือ damage เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันติด cooldown คงที่หนึ่งวิอยู่แล้วในขั้นสิบแต่ damage มันเบากว่านี้แต่พอมันได้ buff damage มากขึ้นเนี่ยอุ้ยไปล่าบอสมันกบของแพงกุ้งหมึกซีฟู้ดไอ้เหี้ยตั้งเตาเลยกูหิวแล้วเนี่ยของแพงทั้งนั้นนะครับผมเราไปถ้า buff เราไปใส่ตรงนั้นอ่ะมันคุ้มเวลาเราไปล่าบอสแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรสายล่าบอสที่มีอยู่แล้ว Ghost ที่ทำ damage ดีอยู่แล้วนะครับผมพวกนี้ตายไปหมดเลยเกิดคืออะไรขึ้นความหลากหลายไม่มีมึงจะไม่มีวิ Ghost วิสายฟ้าแล้วยังไงก็จะจบที่ตัวเดียวคือวิสายฟ้าวิ Ghost ก็จบจบสิ้นไปอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับมุมมองของผมผมมองว่าประมาณพูดเยอะๆก็เอาอีกสักหน่อยเลยละกันมาอิชิตันกรีนทีรสองุ่นเคียวโฮ X วิตามิน A จัดต่อทุกวันจริงๆนะเวลาผม stream เนี่ยผมก็จัดตลอดเลยนะครับผมมา เหมาะมากสำหรับการนั่งอยู่หน้าคอมใช้สายตายาวๆนะครับผมเพราะเขามีวิตามิน เอ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> เอาอีกสักหนึ่งดอก อืม เพราะถ้าไม่อยากจะคอแห้งนะครับผมก็แนะนำเป็นอิชิตันกรีนทีลอริงผมอาจจะเยอะไปหน่อยนะครับผมแต่อร่อยแน่นอนอ่า มาต่อกันอีกนิดนึงครับผมสำหรับสายโกดเนี่ยที่ห่างหายไปความหลากหลายของ wizard ก็จะลดลงครับจาก wizard ที่ไม่ค่อยมีคนพาไปล่าบอสพาไป พี วี พี อยู่แล้วนะครับมันก็มันก็เหลือจะเหลือจุดเด่นเดียวคือ skill หมู่ที่แรง เค วี เอ็ม กิววอ skill ซี ซี ที่สูงอาทิเช่นน้ำแข็งอ่าดิน stun นะครับผมก็จะเหลือแค่นี้นะครับความหลากหลายคนที่เขาเล่น wizard อ่ะเขาชอบความหลากหลายเขาชอบความการที่มันเล่นเวทมันมีแร่มีหลายสายอะไรต่างๆนานาใช่ไหมครับเพราะว่าเหมือนกับ patch patch สัตว์เลี้ยงอ่ะมันก็ rush patch เข้ามาเลยอาทิเช่นตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผมอัน nerf เซิร์ฟนอกเพราะเซิร์ฟนอกเนี่ยถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยคลาสสามเนี่ยเขาเขามีโล่ไฟนะทำให้ตีเขาไม่เข้าเลือดเขาเด้งเองแล้วเขามี blink ด้วยคือกดอย่างเงี้ยลากไปในทิศทางที่เขาต้องการจะไปอย่างเงี้ยสมมุตินะลากลากไปในทิศทางแบบเนี้ยสมมติผมจะไปบนอย่างเงี้ยเรา dash ไปได้เลยเป็นเป็นแบบไฟอ่ะเออซึ่งผมว่านะมันก็คงจะแบบ nerf เขา nerf เราแบบงงๆโดยไม่บอกและอีกหนึ่งอย่างครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะหาการ์ดเนี่ยเห็นไหม ธาตุลมเราจะใช้สายฟ้าใช่ไหมจากแมงทองอะไรตอนนี้ก็ผมบอกเลยนะครับเขาปรับแล้วนะครับจาก หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญเป็น สามพัน เหรียญแล้วนะครับผมก็ชิบหายกันไปทั่วหน้านะครับ เออสำหรับคนที่เขาจะหมุนนะครับก็หมุนไม่ทันไม่ได้หมุนก่อนก็เศร้าไปนะครับหัวใจว้าวุ่นเอาละครับผมและผมมีโปรโมชั่นดีๆมาบอกสำหรับคนที่ไม่อยากจะคอแห้งนะครับผมระหว่างการเล่นเกมทำงานหรือดูซีรีส์ดูคลิปของผมอยู่นะครับเอาใจน้องๆเลยนะครับตอนนี้ สิบห้า บาทเท่านั้นต่อขวดวางจำหน่ายแล้วนะครับทั่วประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นเซเว่นนะครับแมคโครโรตัสได้หมดนะครับผมผมก็แนะนำเป็นโปรโมชั่นตัวนี้เลยนะครับของอิชิตันกรีนทีนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์อิชิตันวันช็อปสองรสชาติไม่ว่าจะเป็นนะครับผมนี่เลย Honey X วิตามินซีหรือองุ่นเคียวโฮ X วิตามิน A นะครับสองรสชาตินี้นะครับผมสุดพิเศษจากราคา สามร้อยหกสิบ บาทเหลือเพียง สองร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับเพียงแค่คุณเนี่ยใส่โค้ด จี ที เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับส่งฟรีทุกรายการอ่ารอช้าอยู่ใหญ่ครับผมสั่งเลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ลาไปก่อนไม่ต้องห่วงว่าผมจะไม่ทำคลิปไม่ต้องห่วงว่าความสนุกจะลดลงเอ้ยพี่ฟุกไม่ทำของต่อแน่นอนเห็นของทองในตัวผมไหมเห็นหินไหมผมเตรียมไว้หมดทุกอย่างแล้วพวกเราไม่ต้องกลัวความสนุกยังมีต่อแน่นอนนะครับผมมีหน้าที่ทำคุณมีหน้าที่ดูแล้วเจอกันสวัสดีครับเจอกัน